เบียร์เดอะวอยซ์กลับมาอัปเดตอินสตาแกรมส่วนตัวอีกครั้ง หลังหายหน้าเพราะจอดดรามารุ่มหนัก งานนี้โพสต์ภาพแรกลั่นแรงพร้อมตบ ก่อนหน้านี้ทำเอาแฟนคลับใจหายแห่เป็นห่วงหนักเมื่อจู่ๆเบียร์ภัสรนันท์หรือเบียร์เดอะวอยซ์ ได้ทำการลบภาพออกจากอินสตาแกรมส่วนตัวจนเกลี้ยง พร้อมเปลี่ยนภาพโปรไฟล์เป็นมีดำหลังเกิดเหตุการณ์ดราม่าถมเมื่อเจอเพจดังออกมาแฉว่าแอบจุ๊บกับแฟนคนอื่นในงานปาร์ตี้คริสต์มาส ทำให้เบียร์เจอวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก จนกระทั่งเบียร์ได้ออกมาชี้แจงอย่างตรงไปตรงมาว่า ยอมรับฝ่ายชายเข้ามาจูบจริงแต่ไม่ได้มีอะไรเกินเลยมากกว่านั้น และตนเองได้ขอโทษแอนนี่ คู่กรณีเรียบร้อยแล้วและยืนยันไม่ได้มีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับฝ่ายชาย แต่เป็นเพียงเพื่อนกันเท่านั้น เบียร์ชี้แจงสาเหตุลบภาพเกลี้ยงอินสตาแกรม หลังจากที่ทำแฟนคลับแห่เป็นห่วง เบียร์ก็ได้ออกมาชี้แจงสาเหตุที่ลบภาพเกลี้ยงอินสตาแกรมส่วนตัว โดยได้โพสต์ข้อความในสตอรี่เฟซบุ๊กว่า เบียร์ไม่ได้เป็นอะไรนะคะ แค่อยากพักโซเชียลเฉยๆขอบคุณสำหรับความเป็นห่วงไว้กลับมาพร้อมผลงานนะคะ พร้อมขอบคุณกำลังใจจากแฟนคลับว่า ถ้าปิดไปเฉยๆกลัวทุกคนจะเข้าใจผิด มาบอกก่อนว่าแค่อยากพักไปโฟกัสอะไรที่ควรทำจริงๆ ขอบคุณสำหรับความเข้าใจความเป็นห่วงจากทุกคนมากๆ นะ เบียร์กลับมาโพสต์ภาพอีกครั้ง ล่าสุดหลังห่างหายจากโซเชียลไปสักพักเบียร์ก็ได้กลับมาโพสต์ภาพในอินสตาแกรมส่วนตัวอีกครั้ง เป็นภาพโปรโมทละครเรื่องใหม่ที่มีชื่อว่ารักท่วมทุ่งที่เจ้าตัวได้ร่วมแสดง ซึ่งจะออกอากาศให้ชมพร้อมกันวันนี้ วันที่ 22 มกราคม 2567 งานนี้มาพร้อมกับแคปชั่นว่าวันนี้ละครรักท่วมทุ่งทางช่อง 3 ออนเวลา 1 ทุ่มหรือ 19 นาฬิกา นะคะ เป็นนางร้ายค่ะ พร้อมตบค่ะ พร้อมตบเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรักท่วมทุ่ง F1 ท่ามกลางคอมเมนต์จากแฟนๆ มากมายอาทิมาไกลจากวันที่เล่นโฆษณาป๊อกกี้มากๆสวยๆ รอกรองทองกับสายสมรนะคะ คืนนี้ฝากน้องน้ำฟ้าด้วยนะคะ น้องเบียร์กอดกอดนะคะ ให้กำลังใจครับ ดูจากรูปน้องเบียร์เล่นเป็นตัวร้ายแน่เลย กลับมาสดใสสดใสนะ คนน่ารักของพี่กลับมาแล้ว มาแล้วเป็นกำลังใจให้นะครับ